ประธานรัฐสภาที่เคารพ กระผมนายนิคมบุญวิเศษ สมาชิกรัฐสภา ท่านประธานที่เคารพครับ กระผมขออภิปรายร่างพระราชบัญญัติกำหนดระยะเวลาดำเนินงานในกระบวนการยุติธรรม ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีมากครับ ผมได้อ่านนะครับ ทั้งหมด สิบสอง มาตรา การปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมนะครับ เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง เพราะปัจจุบันนี้นะครับ สังคมเนี่ยนะครับ แตกแยกส่วนหนึ่งนะครับ ก็อาจจะเกิดจากกระบวนการยุติธรรมเนี่ยนะครับ อาจจะไม่ยุติธรรมกับบางกลุ่มบางคนเท่าใดนักนะครับ ประชาชนก็ทราบดี ในสิ่งที่ผมเห็นด้วยคือระยะเวลานะครับ มีการกำหนดระยะเวลาเนี่ย ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนเป็นอย่างยิ่ง แต่ในส่วนที่ผมได้อ่านนะครับ โดยเฉพาะในมาตราสี่นะครับ ในมาตราสี่ที่บอกว่าพระราชบัญญัตินี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้หน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมกำหนดระยะเวลาดำเนินงานในกระบวนการยุติธรรมทุกขั้นตอนให้ชัดเจน อันนี้ดีครับ เพื่อให้ประชาชนได้รับความยุติธรรมโดยไม่ล่าช้าดีครับ และให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทราบได้ว่าหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยจะพิจารณาเรื่องที่อยู่ระหว่างการดำเนินงานเสร็จสิ้นเมื่อใด อันนี้ก็ดีครับ รวมทั้งตรวจสอบความคืบหน้า โดยผ่านช่องทางที่หลากหลายดีครับ แต่ในข้อความถัดไปนี่นะครับ แต่ทั้งนี้จะกำหนดระยะเวลาดังกล่าวเนี่ยเพื่อให้เกิดผลกระทบต่อความเป็นอิสระในการอำนวยความยุติธรรม หรือการดำเนินงานโดยสุจริตของบุคคลไม่ได้ ในประเด็นนี้นะครับที่ผมเป็นห่วงว่าจะกำหนดโดยกระทบความเป็นอิสระในการดำเนินงานไม่ได้เนี่ยนะครับ ผมคิดว่าการให้ความเป็นอิสระบางครั้งอาจจะให้มากเกินไปเนี่ยอาจจะเกิดความล่าช้าความเคยชินนะครับ ซึ่งบางครั้งนี่ก็อาจจะให้เหตุผลว่ามีจำนวนงานเยอะนะครับ ซึ่งเวลาไม่ว่างมั่ง ก็อาจจะเลื่อนไปสามเดือนห้าเดือนหนึ่งปีก็มีนะครับ ก็เลยทำให้กระบวนการนี้เนี่ยมันล่าช้า เพราะอาจจะใช้ดุลพินิจนะครับ ซึ่งผมคิดว่าการใช้ดุลพินิจมันจะต้องเอ่อซึ่งผมคิดว่าการกำหนดระยะเวลาเนี่ยยังไงก็ตามมันก็ต้องไปกระทบความเป็นอิสระในการใช้ดุลพินิจแน่แน่นอนนะครับ ซึ่งข้อความนี้ผมอาจจะเห็นเห็นเห็นต่างนะครับ ส่วนในมาตราอื่นนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดี แต่ในส่วนที่ผมคิดว่าการที่จะทำให้เวลามันเร็วขึ้นเนี่ยนะครับ บางครั้งเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน แต่บางครั้งถ้ามันเร็วมากเกินไปเนี่ยมันก็เป็นโทษ เป็นความไม่ยุติธรรมเช่นกันครับ เช่นการยุบพรรคการตัดสิทธิทางการเมืองนะครับ ในฝ่ายที่อาจจะเป็นฝ่ายตรงข้ามหรือฝ่ายใดก็ก็ตามเนี่ยเท่าที่เราทราบมาเนี่ยนะครับ แต่การกำหนดของสิบหน่วยงานนะครับสิบหน่วยงานเนี่ยผมขออภิปรายเพื่อให้ประชาชนที่ฟังวิทยุทราบนะครับ ก็มีหนึ่งกระทรวงมหาดไทยกระทรวงยุติธรรมกระทรวง กรมกรมธรรมนูญนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินเนี่ยนะครับสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติศาล องค์กรอัยการและหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมนะครับ ทั้งสิบหน่วยงานนี้นะครับถ้าใช้เวลา ในการกำหนดเวลาที่ชัดเจนเนี่ยผมคิดว่าประโยชน์ในการตรวจสอบนะครับในการประเมินเวลาหรือการคาดล่วงหน้า นะครับของประชาชนเนี่ยว่าจะแล้วเสร็จเมื่อใดเนี่ยอันนี้คือเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะเกี่ยวข้องกับเวลาหรือค่าใช้จ่ายเนี่ยคือเวลามากค่าใช้จ่ายมันสูงท่านประธานครับแล้วก็ความสะดวกสบายเนี่ยมันมันไม่เกิดมันจะเกิดความลำบากกับพี่น้องประชาชนบางทีเขาอยู่ห่างไกลครับต้องเดินทางไปศาลต้องเดินทางไปเนี่ยนะครับซึ่งใช้เวลาจำนวนมากแล้วก็เกิดความลำบากเกิดค่าใช้จ่าย แล้วก็มันเป็นเหตุทำให้หลักฐานต่างๆนะครับถ้ามันเนิ่นนานไปเนี่ย หลักฐานต่างๆอาจอาจสูญหายได้ นะครับผู้ต้องหาอาจจะหลบหนีได้ หรืออาจจะมีการโยกย้ายถ่ายเททรัพย์สินได้ ทำลายหลักฐานได้นะครับหรืออาจจะมีการสร้างหลักฐานเท็จขึ้นได้ เวลาเปลี่ยนนะครับท่านประธานครับอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงได้เวลาเปลี่ยนคนมันเปลี่ยนครับเวลาเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนพยานหลักฐานเปลี่ยนนะครับเวลาเปลี่ยนเนี่ยกฎหมายก็เปลี่ยนตาม เวลาเปลี่ยนเนี่ยนะครับ กระบวนการยุติธรรมก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ฉะนั้นการกำหนดระยะเวลาเนี่ยสิ่งที่ผมคิดว่า ดีไม่ดีแต่ในส่วนที่ผมเห็นต่างก็คือว่าควรจะไม่ให้เป็นดุลพินิจของแต่ละหน่วยงาน นะครับควรจะมีการกำหนดกรอบไว้ว่าการกำหนดเวลาควรจะมีขั้นสูงสุดเท่าเท่าใด ไม่ใช่ว่าให้แต่ละหน่วยงานนะครับไปใช้ดุลพินิจของหน่วยงานเองว่าจะต้องกำหนดเวลาเท่าไหร่ผมคิดว่าถ้าพูดอย่างนี้เนี่ยก็ยังทำให้การทำงานของแต่ละหน่วยงานล่าช้าอยู่เหมือนเดิม เพราะคงไม่มีหน่วยงานใดท่านประธานครับที่จะไปกำหนดเวลาให้ตัวเองเร็วขึ้น ให้ตัวเองทำงานยากขึ้นผมว่าไม่มีแล้วครับ เขาก็ต้องกำหนดเวลายาวขึ้นยาวขึ้นยาวขึ้นเนี่ยฉะนั้นกฎหมายฉบับนี้ควรจะมีการกำหนดเวลากรอบเวลาเนี่ยให้ชัดเจนว่าอย่างช้าเนี่ยควรจะไม่เกินเท่าใด นะครับอย่างเร็วประมาณเท่าใดนะครับเพื่อให้ประชาชนเขารู้ล่วงหน้าว่าถ้าเป็นคดีแบบนี้ถ้าเป็นลักษณะนี้เนี่ยควรจะใช้เวลากี่วันกี่เดือนกี่ปีเขาจะรู้ล่วงหน้าเลยครับแต่ถ้าท่านบอกว่าให้หน่วยงานเนี่ยไปใช้ดุลพินิจไปกำหนดตัวเองเนี่ย ตรงนี้แหละครับที่ผมไม่เห็นด้วย นะครับยังไงก็ตามหน่วยงานต่างๆก็คงไม่มากำหนดตัวเองให้มาบีบ บีบตัวเองหรอกครับเพราะว่าตอนนี้เท่าที่ทราบเนี่ยคดีต่างๆอยู่ในศาลเนี่ยมันมากมายเป็นหมื่นๆคดีท่านท่านประธานครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเคลียร์กันยังไงเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้ากฎหมายฉบับนี้ออกไปเนี่ยนะครับหน่วยงานเหล่านี้จะสามารถกำหนดเวลาได้ตรงใจประชาชนหรือไม่ทันเวลาหรือไม่นะครับผมก็เลยคิดว่าควรจะมีการกำหนดกรอบเวลาให้ชัดเจนว่าไม่ควรเกินเท่าใดนะครับกราบขอบคุณมากครับ
ครับครับ